สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะฮะเป็นช่องใหม่ของแอดทรเองนะฮะสมาชิกนะก็สำหรับ ก็ นะครับสำหรับ ชุดสรุปผมนะฮะในช่องแอดทร ชาแนล นะครับผมสรุปตัดไปให้สมาชิกผิดนะสมาชิกแล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะผิดยังไงเดี๋ยวผมมาอธิบายในคลิปนี้แหละฮะก็ดูให้มันจบมันก็จะมีสูตรเข้าฮะอย่างเช่นสูตรเนี้ยที่ผมไปตัดให้สมาชิกผิดนะครับเลขสี่ตัวเด่นเลขเด่นครบสองตัวล่างนะครับผมลงให้จริงงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สองงวดแรกก็คืองวดที่สิบหกทับสี่ทับหกห้าเลขสี่ตัวเนี้ยมาครบสองตัว ผมไปเน้นที่เลขแปดนะก็คือหมายความว่าแถวแรกเนี่ยมันจะชอบมาใช่ไหมผมไปเน้นที่เลขแปด ผมเน้นที่อ่า อะไรอ่ะ แปดศูนย์เออศูนย์แปดแล้วก็เก้าแปด <laughs> แล้วก็หนึ่งแปดนะไม่มีผมไม่ได้จับเลขศูนย์ไปเลยนะสมาชิกมันมาออกตัวนี้สองศูนย์เก้าเนี่ยสมาชิกโอ้โหเข้าจริงตามนี้นะสูตรนี้คลิปที่แล้วผมลงให้เป็น อ่า อ่างวดที่ผ่านมาผมลงคลิปนี้ให้เป็นงวดแรกเลยนะครับสูตรเนี้ย ผมลงให้เป็นคลิปแรก นะงวดวันที่สิบหกทับห้าทับหกห้า งวดที่จะถึงเนี่ยผมก็ลงให้เป็นคลิปแรกก็คือคลิปนี้ละคลิปคลิปแรกเดี๋ยวผมจะมาลงสูตรนี้ให้สมาชิกนะจะได้ไปจับจองลอตเตอรี่นะครับสมาชิกอันนี้จะเป็นสูตรที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำลงให้ก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับช่องแอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนล ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองทุกผิด พลาดประการใดผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยอ่ะสูตรนี้เข้าจริงตามนี้นะแต่ผมไปสรุปให้ผิดนะชุดสรุปทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ สรุปผิดก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับอันนี้ สูตรนะชุดสิบหน่วยล่างนะครับ มันก็มาที่ตำแหน่งเดียวเลยเก้าศูนย์เนี่ยสมาชิกนะ <laughs> ก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะอ่ะ เนี่ย มันมาผิดเดี๋ยวผมก็จะทำต่อให้นะถึงจะหลุดนะหลุดก็ ผมไม่ได้แก้ไขตัวเลขนะสูตรที่มันหลุดก็บอกว่ามันหลุดนะครับ ไม่มีแม่นหลังหวยออกนะครับ ก่อนหวยออกสูตรมาแบบไหนผมก็เอาสูตรมาให้สมาชิกอย่างเช่นสูตรนี้มันหลุด นะครับมันมาที่ศูนย์เก้าตำแหน่งหลักสิบก็ว่ากันไปมันก็หลุดเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้นะครับสมาชิกนะไม่มีแก้ไขตัวเลขไม่มีแม่นหลังหวยออกอย่างเช่นสูตรนี้สูตรหลักสิบบน นะครับผมไปเน้นเลขที่เลข เออสูตรหลักสิบบนเออใช่ มันหลุด นะครับถึงมันหลุดเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้เพราะมันมาทั้งอ่ามันหลุดไปข้างล่างทั้งสองตัวเลยศูนย์เก้า นะสมาชิกนะเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้คือสูตรมันหลุดนะฮะไม่มีแก้ไขตัวเลขนะครับหลุดก็หลุดไปนะครับสมาชิกเข้าใจ ตรงจุดนี้ด้วยฮะสูตรไหนที่มันหลุดผมไม่มีแก้ไขตัวเลขนะครับ อย่างเช่นสูตรนี้สูตรสิบหน่วยบนตัวเดียวนะฮะมันได้เลขสี่ผมก็ลงในช่องนี้สิบหน่วยบนมันก็มาที่หลักสิบนะเลขสี่สูตรนี้ก็เข้าเดี๋ยวผมมาทำต่อให้ นะครับสมาชิกนะ เอาแล้วมาต่ออ่าสูตรนี้นะสมาชิกนะสมาชิกว่าเมื่อกี้นี้นะครับสูตรนี้สมาชิกติดตามกันเยอะ นะครับเห็นไหมฮะสมาชิกงวดที่ผ่านมา ครับ เป็นสูตรสิบหน่วยบนตรงๆนะฮะสมาชิกนะ มันดันลงมาล่างนะออกศูนย์เก้าตรงๆเหมือนกันแต่ลงมาที่สิบหน่วยล่างนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาทำสูตรนี้ต่อให้สมาชิกสมาชิกก็ขอมานะถึงจะหลุดลงไปล่างตรงๆเนี่ยที่เก้าสิบเนี่ยผมไม่เอาหนึ่งเก้าตัวเดียวก็คือมันออกมาแล้วเนี่ย มันก็มีแค่สาม สามชุดนะฮะศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปดมันมาที่ศูนย์เก้า แต่มันมาข้างล่างนะต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วย นะครับมาข้างล่างศูนย์เก้าตรงๆเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาทำต่อให้พรุ่งนี้เจอกับสูตรนี้สมาชิกขอมาเยอะเหมือนกัน อ่ะสูตรหลักหน่วยบนนะฮะ มาห้ากับหกผมเน้นไปที่เลขห้ามันก็กระโดดขึ้นไปหลักร้อยนะครับแล้วว่าสูตรหลักหน่วยหลุดแต่ไปหลักร้อยก็ เดี๋ยวมาทำต่อให้นะอ่ะอันนี้ก็ไฮไลท์สูตรเข้าเลยฮะศูนย์ตัวเดียวสูตรเด่นล่างตัวเดียวก็เข้าตามนี้นะไม่แก้ไขตัวเลขนะสมาชิกนะอันนี้ก็คือสูตรที่มันเข้าผมมาทำผมเดี๋ยวผมผมเอามาให้สมาชิกดู นะครับ อันนี้ก็เข้าหน่วยโอ้ สูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะสมาชิกนะผมไปเน้นที่เลขแปดเนี่ยผมไม่เอาเลขศูนย์ นะน่าเจ็บใจจริงๆนะสมาชิกนะ ก็ตามนี้เลยสูตรมันเข้าจริงๆนะสมาชิกนะสูตรหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวไปเน้นที่เลขแปดโอ้จะบ้าตายพี่น้อง นะครับ ก็เดี๋ยวมาทำต่อให้นะสมาชิกนะมันมาที่เลขเอ้ยไม่ใช่นี่ฮะโทษทีโทษทีสมาชิกผมไปเน้นที่เลขแปดเลขศูนย์อ่ะ อ่ะมันหลุดอ่ะมันหลุดอ่าโทษทีโทษทีโทษทีสมาชิกมันเป็นหลักหน่วยอ่ะผมนึกว่าเลขศูนย์มามาหลักหลักหน่วยมันกระโดดเลขศูนย์กระโดดขึ้นไปที่หลักสิบนะ นะครับเนี่ยตัวนี้กระโดดขึ้นไปที่หลักสิบเลขศูนย์เดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้สูตรนี้หลุดนะฮะหลุดจากหลักหน่วยไปหลักสิบอ่าพูดผิดนะต่อตัวขออภัย นะครับ ก็ถือว่า ยังดีนะที่มาหลักสิบแต่มันหลุดหลักหน่วยนะสมาชิกนะเดี๋ยวมาทำต่อให้ ฮะ นี่นี่ที่ผมจะพูดก็คือคือสูตรนี้นะสมาชิกนะเมื่อกี้นี้ นะครับสูตรง่ายๆสูตรนี้นะสูตรเด่นสิบหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะ ผมเน้นมันก็มีทั้งสองตัว นะครับที่มาครบอ่ะนะแต่ผมไปเน้นที่ ที่เลขอ่าแปดเก้า โอ้ สมาชิกเออผมไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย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 ที่ผมพูดอ่ะมันมีเนี่ย มันแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันครบอ่ะมันเนี่ย มันมาทั้งสองตัวเลยศูนย์เก้า สมาชิกเดี๋ยวมาทำต่อให้นะสมาชิกนะ อ่ะอันนี้ก็ผิดสิบ สิบหน่วยล่าง อ่ะก็หลุดนะสมาชิกนะ สูตรนี้หลุดก็ว่ากันไป อ่ะสูตรนี้สิบหน่วยบน มันก็เข้าเยอะนะสำหรับช่องนี้สูตรนะอันนี้มาที่หนึ่งก็เน้นไปที่สี่อยู่แต่ผมไปวางไว้ที่หลักอื่นนะครับ อันนี้หลุดนะครับ ได้เลขสาม สูตรนี้ สูตรสิบหน่วยล่าง หนึ่งกับแปดอันนี้ก็หลุดนะครับสมาชิกนะอันนี้ก็หลุด อันนี้ได้หนึ่งกับสองสูตรร้อยบนนะ ได้หนึ่งกับสองสองมันมาที่หลักหน่วยนะครับมันจากร้อยไปหลักหน่วยเดี๋ยวก็มาทำต่อให้นะครับ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ผมสรุปให้ก็ หลุดนะสมาชิกนะก็กราบขอโทษเข้าไปเนี่ยผมนำตั้งแต่ หนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์แปด แต่ทำไมไม่นำศูนย์เก้าไป <laughs> นะเนี่ยตอนนี้ก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดเต็มอันนี้ชุดตัดนะหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดเนี่ยผมนำไปหนึ่งแปดศูนย์แปดเก้าแปดเนี่ยแต่เนี่ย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 ผมไม่นำไปตัวเนี้ย ก็จับผมจับครบมาจากชุดนี้นะฮะสมาชิกเนี่ย จับให้มันครบเนี่ยมันมาดันมาตัวนี้ตัวที่ผมไม่เน้นนี่ ตัวเนี้ย นะครับ มันมาเต็มเต็มเหมือนกัน นะครับตัวนี้มันมาตัวนี้จริงๆเลยสมาชิกผมไม่ได้เอาไปนำไปชุดเต็มผม นะครับ แต่ก็ถือว่า อันนี้ก็ยังมาอยู่เลขศูนย์ เนี่ยนะสมาชิกอ่ะมาดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะสมาชิกมาดูสูตรนี้เลยนะครับเข้าดีเข้าจริงเข้าตามนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้งวดไหนอ่ะงวดที่ลงงวดแรกก็คืองวดที่สิบหกทับสี่ทับหกห้านี่ได้ห้าหกเจ็ดแปดนี่ลงงวดแรกอันนี้งวดที่ผ่านมาได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เฮ้ย ไปเน้นที่หนึ่งแปดเก้าแปดโน่น เออเลขสี่ตัวน่าจะถ้าสมาชิกตามสูตรนี้ก็น่าจะได้กันมั่งนะสมาชิกนะถ้าจับทั้งหมดนะฮะ อ่ะก็มาที่นะศูนย์ เก้า โอ้โห ลงให้สองงวดเข้าเต็มๆเลยทั้งสองงวดนะสมาชิกนะก็มาที่ เก้าศูนย์เต็มๆนะครับก็ถูกเลยนะสมาชิกนะถูก นะครับ ก็ถูกก็ว่าไปตามถูกนะสมาชิกนะไม่มีแก้ไขตัวเลขนะครับ ใครที่ติดตามช่องของผมนะฮะก็ ไม่มีฮะผมไม่เคยแก้ไขตัวเลขนะฮะมีแต่สมาชิกไปดูสูตรที่มันหลุดแล้ว หรืออย่างเช่นมาดูชุดสรุปผมอะ มันหลุดจริงนะฮะชุดสรุปแต่ว่าสูตรแบบนี้มันเข้านะฮะสมาชิกสมาชิกต้อง ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรในที่มันสมาชิกชอบก็นำไปพิจารณาอ้าวเข้าจริงตามนี้นะสมาชิกนะเข้าตัวนี้ นะครับ นะครับเข้าตัวนี้จริงนะครับไม่ ไม่มีมั่วนะครับอ่ะ ตามนี้เลขสี่ตัวมาครบนะครับอ่ะ อ้าว ไอ้กล้วยเอ้ยลงมาลูกลงมาโอ้แมวซนเยอะเหลือเกินลงมานี่ ลงมานี่ขึ้นไปทำไมนี่ ลงมาลงมาเดี๋ยวพ่ออัดคลิปอยู่ลูก ลงมาลงมาเร็วอ่ะมาดู เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปหาอาหารให้เดี๋ยวไปหาอาหารให้นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาดูนะฮะสมาชิกนะอันนี้งวดที่ผ่านมานะฮะได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้งวดนี้ได้ตัวเดิมนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกัน อ่ะสมาชิกผมไม่ สมาชิกลองไปไล่ดูตามที่ผม มา เนี่ยตามนี้เลยนะสมาชิกนะ จะได้เหมือนที่ผมคำนวณหรือเปล่านะครับสมาชิกนะผมไม่ไม่ ไม่อธิบายนะฮะเดี๋ยวมันจะยืดยาวไปนะเพราะตอนนี้ก็สิบกว่านาทีแล้ว อันนี้แคปสูตรแล้วลองไปนะขีดสองขีดก็บวกกันสองครั้งนะครับหนึ่งขีดก็หนึ่งครั้งมาบวกอย่าลืมมาบวกเลขเจ็ดคงที่ด้วยครับวันนี้ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งตัวเดิมนะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้นะครับแล้วก็ลองไปทำดูนะ ครับสมาชิกนะเดี๋ยวไปรีบไปหาอาหารให้แมวก่อน <laughs> นะ แล้วเลยนะสมาชิกนะอ่ะเดี๋ยวผมมาเขียนให้ดู นะครับ เขียนให้ดู <coughs> ได้ตัวเดิมนะสมาชิกนะ อ่าได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่าได้ตัวเดิมมาครบ นะสมาชิกนะมาครบ เหมือนเดิม นะ ตัวไหน ก็ฝากสมาชิกพิจารณาลงให้งวดนี้งวดที่สามลงจริงงวดที่สิบหกทับห้า ทับหกห้า สมาชิก จับให้ครบเดี๋ยวอีกสัก สองสามวันนะเดี๋ยวผมมาจับชุด ล่างให้ชุดเต็มนะฮะสมาชิกนะก็ <coughs> มันก็มีแค่หกชุดนะสมาชิกนะเหมือนที่ผมจับฮะแต่ตัดที่ศูนย์เก้าออกแล้วกันนะไปเน้นที่อะไรนะแปดเก้า นะครับเก้าหนึ่ง เก้าแปด นะครับแล้วก็ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดประมาณนี้นะสมาชิกนะ ก็ตามนี้ นะครับ อ่ะ สมาชิกก็ เลขสี่ตัวมาครบล่างนะสมาชิกนะก็ประมาณนี้ นะครับชอบตัวไหนก็สมาชิกก็ไปวิเคราะห์พิจารณาเอานะครับ สูตรมาแบบนี้ไม่มีแก้ไขตัวเลขถูกผิดว่าไปตามสูตรนะครับสมาชิกนะผมทำสูตรช่องช่องช่องทำช่อง YouTube ทำช่องหวยนะครับผม นะครับลงสูตรให้สมาชิก นะครับ ทุกวันอยู่แล้วมันเยอะย่อมเยอะทุกวันนะฮะ สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์เอาเองนะครับผมลงลงสูตรทุกวันสูตรนะครับ นะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะครับไปหาเอาอาหารให้แมวก่อนนะสมาชิกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ก็จะเป็นสูตรไหนสูตรเข้าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ